คุณผู้ชมมาดูเรื่องราวที่บ้านหนองจานแล้วก็บ้านหนองหญ้าแก้วที่จังหวัดสระแก้วกันหน่อยนะคะ
ครับ
ตรงนี้เป็นปัญหาจริงๆค่ะ เพราะว่าแต่ละวันก็จะมีชาวกัมพูชามายั่วยุมากดดันอยู่แถวนั้นประมาณ สามสิบสี่สิบ คนทุกวันไม่ทำมาหากิน
แต่เดี๋ยวต้องไปไล่เรียงไทม์ไลน์เพราะว่าไทม์ไลน์ที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วเนี่ยบอกไปแล้วพื้นที่หนึ่ง สามตุลาคมอีกพื้นที่หนึ่ง สิบตุลาคมพร้อมป้ายประกาศสามภาษาต้องออกไปจากพื้นที่ซึ่งอาจจะเป็นนี่แหละทำให้เขามาชุมนุมกันอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน
เออนี่ให้ออกแต่ว่าอย่างแรกคุณผู้ชมคะโดนก่อนเลยเพราะว่าทางสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่เก้าสาขาปราจีนบุรีเขาเตรียมที่จะเข้าไปยึดทวงคืนผืนป่ากว่าร้อยไร่เลยนะคะที่ชาวกัมพูชาเขาเข้ามาปักหลักกันอยู่นะคะโดยแผนปฏิบัติการทวงคืนผืนป่าครั้งนี้เป็นไปตามพระราชบัญญัติป่าไม้พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ รวมเนื้อที่ที่จะยึดคืนประมาณหนึ่งร้อยสิบห้าไร่ต้องบอกว่าเอาจริงแล้วนะคะสำหรับปฏิบัติการในครั้งนี้เริ่มมาตั้งแต่เดือนกันยายนเมื่อวันที่สามนะคะซึ่งเริ่มสำรวจพื้นที่แล้วก็เก็บรวบรวมพยานหลักฐานขั้นต้นจากนั้นประกาศแจ้งให้ทราบว่าบริเวณนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ของไทยและที่สำคัญเป็นพื้นที่ป่าด้วยค่ะ
นี่แหละครับกระทั่งเมื่อปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ตรวจพื้นที่บุกรุกบริเวณบ้านหนองจาน
ទឹកដី ខ្មែរ ដែល មិនទាន់ ដោះស្រាយ ដាច់ស្រេច ផង គេចាប់ផ្ដើមឈូស សៀវភៅ
พื้นที่นี้ถูกแจ้งความดำเนินคดีกับทางพนักงานสอบสวนสภ.โคกสูงประมาณเจ็ดสิบเอ็ดไร่
ប្រាំ វេលា ម៉ោងប្រាំបួន សែសិប នាទី
ซึ่งจะเข้าไปควบคุมพื้นที่ตรวจยึดอย่างเด็ดขาดการเข้าไปดำเนินการครั้งนี้เจ้าหน้าที่จะใช้ความเด็ดขาดในการบังคับใช้กฎหมายปกป้องทรัพยากรป่าไม้และยืนยันความชอบธรรมว่านี่คือพื้นที่ของราชอาณาจักรไทยโดยให้คนที่
ផ្លែសៀម ដែល ឈូសទៅ
เกี่ยวข้องที่ไม่ใช่ผู้กระทำผิดนะออกจากพื้นที่ไปพร้อมทรัพย์สินภายในระยะเวลาที่กำหนด
ផ្លែ នោះ គឺ ផ្លែ ជី ដែលគូស វា ខ្លួនឯង ហ្នឹង
จะบอกว่าสองพื้นที่มีความต่างกันเรื่องห้วงเวลานะครับอย่างหนองยาแก้วเนี่ยเขาให้ออกจากพื้นที่เส้นตายคือสามตุลาคม
ចូលដី ខ្មែរ
ค่ะ
ส่วนบ้านหนองจานสิบตุลาคม
ហើយបងប្អូន និងប្រជាពលរដ្ឋ យើង គឺ នេះគឺ ត្រៀម
อันนี้ตามที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว ลั่นวาจาไว้ทุกอย่างต้องจบภายในวันศุกร์หน้า
ព្រមឲ្យ មានការ រំលោភ អី មានយូរ បានទេ
ค่ะก็เหมือนที่คุณกฤษบอกแล้วค่ะว่าผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วก็มีการออกแถลงการณ์นะคะหลังจากได้รับหนังสือประท้วงจากจังหวัดบันเตียเมียนเจยค่ะซึ่งเนื้อหาในแถลงก็คือว่าควรจะต้องกลับไปเร่งพิจารณาจัดทำแผนอพยพราษฎรชาวกัมพูชาที่ลุกล้ำพื้นที่ของราชอาณาจักรไทยและอยู่นอกพื้นที่อ้างสิทธิ์ตามที่จังหวัดสระแก้วเสนอโดยเร่งด่วนพร้อมสั่งแผนอพยพดังกล่าวให้จังหวัดสระแก้วในวันที่สิบตุลาคมที่จะถึงนี้รวมถึงจังหวัดบันเตียเมียนเจยเนี่ยจะต้องหยุดการดำเนินการต่อการยั่วยุสร้างความขัดแย้งหรือการเปลี่ยนแปลงสภาพพื้นที่การก่อสร้างต่างๆไม่ว่าจะเป็นการถาวรหรือว่าชั่วคราว
លាក់ បើទោះបី មាន រូបភាព
นอกพื้นที่อ้างสิทธิ์ทุกกรณีโดยเฉพาะอย่างยิ่งการบังคับใช้กฎหมายป่าไม้ตามพรบป่าไม้ของไทยค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ